9 สิงหาคม 2024 นะครับ ค่ารถเมล์นะครับ 8 บาท เที่ยวแรก ต่อที่2นะครับ 20 บาท ตอนเช้าไม่ได้กินข้าวนะครับ ไม่หิวด้วยแหละ แล้วก็เข้างานสาย ก็เลยมากินข้าวเที่ยงนะครับ 32 บาท ข้าวราดแกง แล้วก็ ตอนเย็นนะครับทำโอ พักเบรกตอนเย็นก็เลยซื้อลูกชิ้นมา 40 บาท เป๊ปซี่ขวดเล็ก 15 บาท ตอนกลับนะครับ ก็ขึ้นรถโรงงานกลับนะครับ แล้วก็ไปลงป้ายที่สามารถต่อรถได้นะครับ ก็เลย เสียค่าเดินทางขึ้นรถเมล์แค่ 10 บาทนะครับพอมาถึงแถวที่พักนะครับ ก็ซื้อข้าวเย็นนะครับ 50 บาท แล้วก็ซื้อถั่วต้มนะครับ มันเป็นธัญพืชรวมๆมาหลายๆอย่างครับ ซื้อไป 3 กล่อง 3 ถ้วยสิ 46 บาท 50 ตังค์ครับ วันนี้นะครับก็ทำงานแถวบางนานะครับ ก็เดินทางมาทำงานก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ วันธรรมดา รถติดมากครับ เส้นบางนารถติดจริงๆสรุปนะครับวันที่ 9 สิงหาคม 2024 นะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ 221 บาท 50 ตังค์ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ